มีความสุขกับความรัก จริงๆ ความรักไม่จำเป็นต้องเป็นรูปแบบแฟนเสมอไปนะคะ เป็นพี่น้องหรือว่าเป็นครอบครัว <laughs> เป็นพี่ <laughs> อะไร เป็นพี่น้องหรือว่าเป็นครอบครัว เป็นแบบว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนแบบส่งมอบความรักให้กับผู้คนรอบข้างเยอะๆ โลกเรามันจะได้น่าอยู่มากขึ้นนะคะ
ต้องป้อนกลับแล้วแหละ สตรอเบอรี่หวานไหมคะ โอ้ หวานมาก